สวัสดีพี่น้องเกษตรอีสานยุคใหม่ครับมื้อนี้สิพามาเบิงบ่อแหนแดงที่เลี้ยงไว้นะครับ ลักษณะแหนแดงนะครับที่ บ่อนี่รู้สึกว่ามันติเค็มนะครับ พี่น้องก็เลยสิมาเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลักษณะแหนแดงนะครับ ที่เขากำลังจะตายนะครับที่เป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ พี่น้อง นี่ฮะเขากำลังจะตายนะครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าสิเค็มนะครับก็เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงนะครับ ก็พยายามดูแลนะครับพยายามเบิ่งมันเนาะครับก็เฮ็ดบ่ยากหรอกครับพี่น้องบ่อนี่ถ้าเติมน้ำเข้าไปนะครับ เขาก็สิกลับมาเขียวเหมือนเดิม นะครับ ก็ ขี้งัวอาจสิหลายเกินไปนะครับก็สิมาเติมน้ำเพื่อให้น้ำมันจืดลงนะครับบ่ให้เค็มนะครับ พี่น้อง ก็หลังจากนี้ก็
วีบอวีบอวีบอ
สิมาเบิ่งอีกครับจาก
ช่วยแล้ว
บ่เกิน1-2อาทิตย์นะครับ เขาก็สิแตกนะครับ ก็สิแก้ไขปัญหาโดยการเติมน้ำเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก1-2อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนี่กันอีกแค่นึงครับพี่น้องครับ
ค่ะ ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ
โอเคต้องหามัดก่อน